กรณีของเครื่องบินสายการบินเจจูแอร์ถูกตั้งคำถามอย่างต่อเนื่องทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศอย่างประเทศไทยเองหลายคนนำมาเปรียบเทียบทั้งเรื่องความยาวของรันเวย์ในสนามบินต่างๆนะคะซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าแต่ละสนามบินเนี่ยอยู่ในมาตรฐานความปลอดภัยที่สามารถใช้บินได้แน่นอนแต่คำถามก็คือถ้ารันเวย์ยาวกว่านี้จะดีกว่าไหมรวมถึงเรื่องของการก่อสร้างสิ่งต่างๆกำแพงหรือว่าสิ่งก่อสร้างใกล้เคียงสนามบินด้วยโดยเฉพาะรันเวย์ที่อาจจะเกิดเหตุการณ์เครื่องบินถลายออกนอกรันเวย์ไปปรากฏว่าสสของพรรคประชาชนก็ยกเคสของเจจูแอร์มาทวงถามความปลอดภัยเหมือนกันกับสนามบินดอนเมืองซึ่งปรากฏว่าติดติดกับรันเวย์เนี่ยมีสนามงูหรือว่าสนามกอล์ฟกานตรัตน์ซึ่งเป็นสนามกอล์ฟของกองทัพอากาศนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม อ๋อ ครับ
ตั้งอยู่ที่ว่าได้ชื่อว่าสนามงูเพราะว่าตั้งอยู่ติดกับรันเวย์เลยเป็นแนวยาวไปนะคะจริงๆทางสสท่านเนี่ยท่านก็บอกว่าไม่ได้อาศัยจังหวะเวลานี้ยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดแต่ว่าเรื่องนี้ถูกศึกษาอยู่ในกมธ.พิจารณาการถ่ายโอนธุรกิจของกองทัพอยู่แล้ว
อืม อืม อืมอืมอืม
ทั้งเรื่องประเด็นความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของการถ่ายโอนธุรกิจด้วยเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันนะคะคุณเชตวันเตือประโคนสสพรรคประชาชนจังหวัดปทุมธานีเขต
ครับ
6 โพสต์ผ่าน Facebook ระบุว่าสนามงูกับรันเวย์สนามบินดอนเมืองความเสี่ยงที่ยอมรับได้หรือไม่คือสนามงูเนี่ยเป็นชื่อเล่นของสนามกอล์ฟทอที่อยู่ติดกับสนามบินดอนเมืองนะคะ ระบุข้อความเอาไว้บอกว่าขอเข้าเรื่องความปลอดภัยกรณีสนามบินดอนเมืองที่ประเทศไทยของเราเลยซึ่งเคยพูดไปแล้วในเวทีเสวนาของกรรมาธิการทหารว่าการดำรงอยู่ของสนามกอล์ฟกานตรัตน์หรือสนามงูระหว่างรันเวย์ของสนามบินนั้นคำว่าความปลอดภัยที่ยอมรับได้ไม่ใช่ความปลอดภัยมาตรฐานและข้อเสนอเรื่องการยกเลิกสนามกอล์ฟแห่งนี้หรือย้ายไปอยู่สถานที่ที่เหมาะสมไม่ใช่เรื่องแค่ของการเพิ่มขีดความสามารถของเที่ยวบินพาณิชย์ทั้งหมดเสียทีเดียวแต่สำคัญกว่านั้นคือความปลอดภัยในการบิน คุณเจตวันอธิบายแบบนี้บอกว่าแน่นอนว่านับจากจุดศูนย์กลางรันเวย์ออกไปทางสนามกอล์ฟห่างกันเพียง 90 เมตรถึงจะถึงร่องน้ำของตัวสนามกอล์ฟซึ่งทางกองทัพอากาศและท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยมีโครงการจะขยับออกไปอีกที่ระยะ
อืม
105 เมตร
ครับ
แต่ก็ยังมีคำถามสำคัญอยู่ว่าเป็นระยะที่ปลอดภัยแน่หรือทำไมไม่ยกเลิกสนามกอล์ฟแล้วก็ขยับให้ได้ระยะที่มากกว่านี้ไปอีก
อืม
สถาบันการบินพลเรือนซึ่งอธิบายกับทางกรรมาธิการศึกษา แนวทางการถ่ายโอนธุรกิจกองทัพก็ไม่ได้ชี้ไปที่เรื่องของเศรษฐศาสตร์เรื่องอุตสาหกรรมการบินเป็นสำคัญแต่ก็พูดถึงเรื่องความปลอดภัยแล้วยกสถิติตัวเลขอุบัติเหตุระดับโลกและอุบัติเหตุระดับประเทศมาให้เราดูด้วยค่ะ
อืม โดยบอกว่าสถิติการเกิดอุบัติเหตุระดับโลกเนี่ยนะครับในปี 2013 ถึง 2023 นะครับพบว่าอุบัติเหตุเกิดจากตอนที่ landing ก็คือตอนเครื่องลงใช่ไหม 67 ครั้ง เมื่อเทียบกับช่วง take off คือตอนเครื่องขึ้นเนี่ยอยู่ที่ 9 ครั้ง ขณะที่เฉพาะในไทยนะครับมีอุบัติเหตุทางเครื่องบินช่วง landing 3 ครั้ง อีกเหตุการณ์ซึ่งน่าสนใจที่ทางสถาบันการบินพลเรือนยกมาให้ดูนะครับก็คืออุบัติเหตุเครื่องบินถลายออกนอกรันเวย์ที่สนามบินฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่น พบว่ามีการถลายออกไปไกลถึง 116 เมตร ซึ่งแน่นอนว่ามากกว่าระยะ 105 เมตร ที่จะมีการขยับปรับรางน้ำใหม่ ใช้งบประมาณ 370 ล้านบาท โดยคุณเชตวันก็บอกคิดดูว่าถ้ามีคนยังตีกอล์ฟอยู่ในระยะนี้จะรอดเหรอนะฮะแล้วก็บอกว่าคงต้องย้ำคำของผู้เชี่ยวชาญการบินทุกคนอีกครั้งว่าในทางการบินไม่มีอะไรปลอดภัย 100% มีแต่เพียงความเสี่ยงที่ยอมรับได้ คำถามคือการมีอยู่ของสนามงูหรือสนามกอล์ฟแห่งนี้คือความเสี่ยงที่คนไทยทุกคนต้องยอมรับได้หรือไม่
ทีนี้พอย้อนกลับไป 30 เมษายน ปี 67 นะคะ ในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการถ่ายโอนธุรกิจของกองทัพ ไปอยู่ในความดูแลของหน่วยงานอื่น ที่เขาศึกษาว่ามันมีอะไรอีกบ้าง ซึ่งเป็นธุรกิจของกองทัพ ที่ควรจะโยกไปอยู่ในหน่วยงานที่เหมาะสม และเรื่องนี้ได้เคยเชิญผู้แทนจากกองทัพอากาศสำนักงานการบินพลเรือน และท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยหรือ AOT เข้ามาชี้แจงในกมธ.ด้วยว่ามีความพร้อมในการรับพื้นที่สนามงูแห่งนี้หรือว่าสนามกอล์ฟกันตรัตน์ที่อยู่กลางสนามบินดอนเมืองกรณีที่ต้องยกเลิกใช้หรือไม่ หลังจากมีข่าวว่า AOT ระบุว่าหากรับไปก็จะไม่คุ้มค่าต่อการพัฒนาสนามบินด้วย ตอนนั้นคุณเชตวันบอกว่าทางคุณกีรติกิจมานาวัฒน์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของ AOT ชี้แจงว่าการรับคืนจากกองทัพอากาศสามารถทำได้ โดยเน้นเรื่องความปลอดภัยถึงแม้ที่ผ่านมาสถาบันการบินพลเรือนและองค์กรการบินระหว่างประเทศจะรับรองความเสี่ยงที่ยอมรับได้ก็ตามแต่ที่ผ่านมาจากรายงานสถิติของท่าอากาศยานดอนเมืองก็พบว่ามีปัญหาเกิดขึ้นซึ่งแม้จะอยู่ในมาตรฐานความเสี่ยงที่ยอมรับได้แต่หากไม่มีสนามกอล์ฟก็จะมีความปลอดภัยสูงมากกว่าด้วย
อ๋อ
ทีนี้คำถามที่ว่าหาก AOT รับคืนจากกองทัพแล้วสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างตอนนั้นคุณกีรติก็ชี้แจงว่าจะนำมาพัฒนาเป็นทางเชื่อมต่อไปของเครื่องบินเข้าสู่รันเวย์ที่ 1 และรันเวย์ที่ 2 ซึ่งจะทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้นนำไปสู่แผนการพัฒนาเพิ่มศักยภาพในเที่ยวบินหรือจำนวนผู้โดยสารในอนาคตค่ะ
อืม โดยทางด้านของผู้แทนจากกองทัพอากาศนะครับพลอากาศตรีธนชัยอากาศวัฒนะเจ้ากรมสวัสดิการทหารอากาศพร้อมคณะก็ชี้แจงนะครับว่าตั้งแต่ปี 63 เนี่ยสนามกอล์ฟแห่งนี้ถูกตรวจสอบมาตลอดนะครับในเรื่องความปลอดภัยก็ยังยืนยันว่ามีความปลอดภัยทั้งในด้านมาตรฐานการบินและการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่สนามบินแต่หากรัฐบาลพิจารณาเห็นเป็นอย่างไรก็เป็นเรื่องในระดับนโยบายส่วนการชดเชยนะครับเป็นเงินประมาณ 3,000 ล้านบาททั้งนี้ขึ้นอยู่กับแนวทางของรัฐบาลจะพิจารณาต่อไป ต่อมาเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับคุณกีรติกิจมานวัฒน์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของทอท.เนี่ยก็เปิดใจกับทางฐานเศรษฐกิจนะครับบอกว่าแผนการส่งมอบพื้นที่สนามงูประมาณ 355 ไร่ให้กับทางทอท.เนี่ยใช้ประโยชน์ในด้านการบินก็ยินดีที่จะรับพื้นที่ตรงนี้มาพัฒนาแต่ว่าโดยหลักการต้องมีการเจรจากับทางทอ.ถึงการจ่ายค่าชดเชยที่จะเกิดขึ้นซึ่งต้องมีการเจรจาในรายละเอียดให้เหมาะสมและพิจารณาเรื่องผลกระทบทางด้านการเงินด้วย และการจะจ่ายค่าชดเชย 3,000 ล้านบาทคงไม่ใช่เพราะหลักเกณฑ์ในการจ่ายค่าชดเชยหลักๆเนี่ยก็จะพิจารณาถึงผลกระทบของรายได้จากสนามกอล์ฟที่หายไปซึ่งเฉลี่ยปีละ 5 ล้านบาทนะครับชดเชยไปเวลา 30 ปีตรงนี้ก็จ่ายได้แต่ว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆอย่างเช่นการชดเชยบุคลากรที่ทำงานอยู่ในสนามกอล์ฟนะครับอย่างแคดดี้อย่างเงี้ยการจ่ายชดเชย 6 เดือนก็น่าจะเพียงพอคาดว่าต้องใช้เวลาพอสมควรจึงจะประเมินเพื่อให้ได้ข้อสรุปถึงวงเงินการจ่ายค่าชดเชยที่เหมาะสมทั้งนี้หากตกลงกันได้ทางทอท.นะครับก็พร้อมที่จะรับคืนพื้นที่ดังกล่าวจากกองทัพอากาศแล้วก็จะรื้อสนามกอล์ฟออกเพื่อสร้างเป็นแนวทางขับหรือว่าแท็กซี่เวย์นะครับทำให้สนามบินดอนเมืองมีพื้นที่ทางขับมากขึ้นนะครับ
ค่ะเรื่องนี้เราไปตรวจสอบเพิ่มเติมกับคุณเชตวันเตือประโคนสสของพรรคประชาชนปทุมธานีที่ออกมาขับเคลื่อนนะคะเจ้าตัวก็บอกว่าจริงๆมีการศึกษากันมาสักระยะหนึ่งแล้วถ้าย้อนกลับไปอย่างที่เรารายงานเดือนเมษายนก็มีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปชี้แจง
ครับ
อธิบายง่ายว่าเป็นการศึกษาเพื่อถ่ายโอนธุรกิจของกองทัพให้ไปอยู่ยังหน่วยงานที่เหมาะสมรวมถึงเรื่องของสนามบินดอนเมืองเนี่ยนอกจากเรื่องของสนามงูหรือว่าสนามกอล์ฟกานตรัตน์มีการศึกษาไปพร้อมๆกับสนามกีฬาทูปะเตมีด้วย
โอ้
ว่าจะสามารถส่งมอบคืนให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอกชนเนี่ยไปบริหารจัดการได้ต่อหรือไม่ทีนี้ประเด็นของสนามกอล์ฟกานตรัตน์หรือว่าสนามงูนะคะคุณเชตวันบอกว่ามี2เรื่องหลักด้วยกันเรื่องแรกอันนี้ยิ่งกว่าเรื่องของการเพิ่มมูลค่าคือความปลอดภัยอย่างที่บอกไปว่าเป็นสนามกอล์ฟที่อยู่ติดกับรันเวย์ของสนามบินเลยก็เลยถูกตั้งคำถามว่าสมมุติว่าถ้ามันอุบัติเหตุจริงๆเกิดอุบัติเหตุความปลอดภัยที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
รวมถึงถ้าสามารถที่จะสร้างความปลอดภัยให้มันมากขึ้นเนี่ยเรื่องของผู้โดยสารเองหรือว่าตัวของคนในสนามกอล์ฟเองเนี่ยอันนี้ก็ได้รับความปลอดภัยทั้งสองฝ่ายประเด็นอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของการนำมาพัฒนา สมมุติว่าสนามบินมีแท็กซี่เวย์ที่ยาวขึ้น
อืม
ก็ทำให้สามารถเครื่องบินเนี่ยสามารถเข้ามาใช้บริการได้มากยิ่งขึ้นด้วย
ครับ
ก็เป็นการเพิ่มมูลค่า ซึ่งคุณเชตวันเนี่ยเปรียบเทียบให้ฟังบอกว่าได้ศึกษากันแล้ว รายได้ของสนามกอล์ฟของทอ.
อืม
กับรายได้ของสนามบิน ถ้าสมมติว่ามีการก่อสร้างแท็กซี่เวย์ที่ยาวขึ้นเนี่ยเปรียบเทียบกันน่าจะเป็นรายได้ของสนามบินที่ได้มากกว่าด้วย
อืม ก็จะรองรับผู้โดยสารได้เยอะขึ้นอืม
ใช่ค่ะ จึงมองว่าทั้งสองเรื่องนี้คู่ขนานกันนะคะ อยากจะให้มีการพิจารณาอีกครั้ง เพราะว่ากมธ.เองก็ศึกษา แล้วหลังจากนี้ต้องเป็นการตัดสินใจของรัฐบาลรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
อืม
ในส่วนสำคัญที่สุดเลยก็คือในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ความปลอดภัยของรันเวย์นะครับของทางวิ่งที่ไม่ควรมีสิ่งใดมากีดขวางนะครับ
อืม
ซึ่งขณะนี้นะครับ ความ ระยะห่างจากรางน้ำที่ รันเวย์หนึ่งนะครับกับตัว
ค่ะ
กับถึงกลางรันเวย์เนี่ยครับมันอยู่ที่ประมาณแค่90
ค่ะ
เมตรเท่านั้นนะครับซึ่งมันก็ยังอันตรายอยู่แล้วทางกองทัพอากาศกับทางการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยเองเขาก็กำลังจะปรับปรุงแก้ไขในเรื่องนี้นะฮะแต่ก็เลื่อนรางน้ำซึ่งกินพื้นที่เข้าไปในสนามกอล์ฟนะครับ
ดังนั้น
ครับถ้าจริงๆแล้วที่ดินมันก็คือที่ดินหลวงเหมือนกันนะครับเป็นที่ราชพัสดุที่ให้อนุญาตให้กับหน่วยงาน
ก็คือ อืม
ราชการได้ใช้ประโยชน์ซึ่งกองทัพเป็นหน่วยงานที่ใช้ประโยชน์ที่ดินตรงนี้นะครับแต่พอสภาพของ
ค่ะ
บ้านเมืองมันเปลี่ยนไปนะครับพอสภาพของการใช้ประโยชน์ที่ดินมันเปลี่ยนไป เขาก็อนุญาตให้กับทางพาณิชย์มาใช้ประโยชน์ร่วมด้วยแต่เขาก็จะพยายามเน้นตลอดว่าทางกองทัพเป็นผู้อนุญาตให้ใช้ประโยชน์กับทาง
ค่ะ อา
การท่าอากาศยานนะครับแต่อีกผลหนึ่งที่เขาให้ซึ่งเขาก็ยกมาเรื่อยๆนะครับ นั่นคือเรื่องของการ สนามกอล์ฟ ไม่ใช่ธุรกิจ
อืม
เป็นสวัสดิการภายในของกองทัพอากาศตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี
อืม
คือจริงๆทางเจ้าที่ของทอ.หรือว่ากองทัพอากาศเองก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันนะคะว่านอกจากเรื่องความปลอดภัยที่ยืนยันว่าเป็นความปลอดภัยมาตรฐานที่รับได้นะสนามบินดอนเมืองตอนนี้ไม่ใช่ว่าไม่ปลอดภัยปลอดภัยอยู่แล้ว
อืม ครับ
แล้วก็ผ่านเกณฑ์ที่สามารถใช้ได้อีกเรื่องหนึ่งคือเป็นพื้นที่ความมั่นคงด้วย
อืม
ที่กองทัพเองเขาก็มีวิธีการในการบริหารจัดการจึงไม่สามารถส่งคืนให้ได้
ครับ
ทีนี้ก็กลายเป็นคำถามเหมือนกันเพราะหลายคนบอกว่าคุณเชตวันใช้โอกาสที่เกิดโศกนาฏกรรมกับสายการบินเจทูแอร์ในการออกมาโจมตีกองทัพหรือไม่นะคะเจ้าตัวบอกว่าก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่ากมธ.เนี่ยมีการพิจารณาเรื่องของการถ่ายโอนธุรกิจกองทัพมาแล้วตลอดปีที่ผ่านมาที่สำคัญคือไม่ใช่แค่สนามงูที่เดียวด้วยนะคะรวมถึงผู้แทนของพรรคประชาชนเองก็พูดเรื่องนี้มานานและมีสนามกอล์ฟกานตรัตน์เนี่ยเป็นอีกแห่งที่มองว่านอกจากเรื่องของการถ่ายโอนธุรกิจให้หน่วยงานที่เหมาะสมมันมีเรื่องของความปลอดภัยเข้ามาด้วยเดี๋ยวไปฟังอีกช่วงหนึ่งนะคะถึงการชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นดราม่าที่ถูกระบุว่านำเรื่องของสายการบินเจจูแอร์มาโจมตีกองทัพด้วยหรือไม่ค่ะ
อืม ครับ อืม
บางที ทหารเขาจะคิดว่ามันเป็นดินแดนของทหารนะ
อ๋อ
มันเสียไม่ได้แม้แต่ตารางนิ้วเดียวอะครับมันก็เป็นศักดิ์ศรีอะไรหน่อยๆของเขาอะไรครับ
ซึ่งเรามองว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปแล้ว
แต่ใช่ครับ เราไม่ได้มีสงครามที่จะ ถ้าเราเป็นเกาหลีใต้อะที่อยู่ในภาวะสงครามกับเกาหลีเนี่ยตลอดเวลาอันนี้พอเข้าใจได้นะฮะแต่ว่าเราไม่ได้มีสงครามที่มันเป็นสงครามรบพุ่งอะฮะ
อืม
มันมีแค่ ความมั่นคงรูปแบบใหม่อย่างยาเสพติดอย่างค้ามนุษย์เรื่อง ความปลอดภัยของสนามบินดอนเมืองเป็นเรื่องที่พวกเรานะครับไม่ว่าจะผมไม่ว่าจะคุณเอกราชหรือไม่ว่าจะคุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณพูดเรื่องนี้มาก่อนที่จะมีเหตุการณ์ K2Air
อืม
แล้วเราก็เคยเข้าไปศึกษาดูงานที่สนามกอล์ฟกานตรัตน์ด้วยนะครับเคยเข้าไปที่สนามกอล์ฟกานตรัตน์ที่ดอนเมืองด้วยแล้วก็เห็นว่ามันไม่ปลอดภัยยังไงนะครับ
เดี๋ยวรอดูกันเพราะว่าต้นปีหน้าทางกมธ.พิจารณาศึกษาถ่ายโอนธุรกิจกองทัพจะมีการรวบรวมนะคะแล้วก็ทำเป็นรายงานส่งไปที่รัฐบาลทางกมธ.เนี่ยทำได้เพียงแค่ศึกษาแนวทางรวมถึงรวบรวมข้อมูลและเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงมาตรวจสอบทางสสของพรรคประชาชนเองเขาก็บอกว่าฝากถึงรัฐบาลโดยเฉพาะท่านภูมิธรรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนำเรื่องนี้ไปพิจารณาเพื่อความปลอดภัยและเรื่องของการทำธุรกิจที่อาจจะช่วยนะคะส่งเสริมรายได้ให้กับสนามบินดอนเมืองได้มากขึ้นหรือไม่ค่ะ
อืม อืม ครับ